3, 2, 1, go!
안녕하세요 สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับช่อง KIKKY Channel นะคะ <laughs> ห่างหายกันไปนานเลยแบบไม่ได้แบบว่ามา unboxing อะไรเลยวันนี้นะคะ มา unboxing วันนี้เราสั่งเป็นDeco Kit ของ BTS <laughs> ตอนแรกอะเราว่าเราจะไม่สั่งเพราะว่าเป็นแบบของที่แบบว่าเหมือนตกแต่งไดอารี่ตกแต่งโน้ตอะไรเงี้ยซึ่งเราอะเป็นคนที่ไม่เขียนไดอารี่ไม่เขียนโน้ตเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แต่ทีนี้ไปเจอ เล่นโซเชียลไปแล้วก็เจอของคนเกาหลีที่เขา unboxing Deco Kit ไปก็แบบ <gasps> น่ารักมาก ไม่มีไม่ได้ ต้องมี ก็เลยสั่งมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีลุ้นการ์ดด้วยนะ มันตื่นเต้นตรงนี้แหละ <laughs> แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ดูสิ body ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็หนาอยู่นะ เอาจริง ซื้อมาก็ไม่ได้จะมาตกแต่งอะไรหรอก เพราะว่า ซื้อมาเก็บไว้เนาะของสะสม ว้าว จะเป็นแบบนี้ข้างในแม่จ๋า ไฟเริ่มอ่อนแล้ว <laughs> แม่ไฟเริ่มอ่อนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เทปอะ หุยดูมันมีชื่อมีแบบ เนี่ย เฮ้ยแกแม่กระจิกกระจอก เอาจริง ดูน่ารักมาก มีชื่อมีอะไรอะ เฮ้ยดีกี้อันนี้เป็น แบบเหมือน Post-it อะอุ้ยน่ารัก RM อุ้ยน่ารักมาก ใครจะไปกล้าเขียนอ๋อ อันนี้จะเป็นรูป โพลารอยด์นะคะ น่าจะได้ครบทั้ง7คนไหม ไม่แน่ใจ อ้าย เฮ้ยน่ารักมาก วิว ดู อุ้ยน่ารักมากเลยอันนี้ได้ครบ7นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ โอ้โหได้2ชุดว้ายแม่จ๋า หัวน้องเอง หัวน้องน่ารักไหมอุ้ยพี่โฮปจิมิน ก็จะได้ครบทั้ง7คนเลยอันเนี้ย มันจะมีรูป2ชุด อ้าวไม่ได้ลุ้นแล้วการ์ด
What?
What the fuck? ได้แท้ๆได้แท้ๆอันนี้มันก็จะเป็นมาแบบว่า เหมือนให้ใส่เป็น นี่อย่างนี้เป็นกรอบอย่างนี้นะคะ เนี่ยอันนี้มันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้ การ์ดก็จะเป็นอารมณ์แบบหน้าหลังจ้าเป็นหน้าหลังแบบนี้นะคะ นี่ สติกเกอร์แพ็ค so cute น่ารักกรุบกรีบ อยากตกแต่งเลยอะแล้วเป็นคนที่ตกแต่งอะไรไม่สวยศิลปะติดลบจ้า อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าที่เขาวาดเองอะอุ้ยหีแม่ อันนี้เป็นแบบว่าหนุ่มๆวาดเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆแล้วก็หนุ่มๆวาดเอง อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์จ้า โอ้ดูให้เยอะมาก ดูดิให้เยอะมากเลยอะ โหดูเป็นปึกเลยดูดิ ให้มาเยอะมากโว้ อุ้ยให้เยอะจริงประมาณ10-20 แผ่นได้มั้งเนี่ย อุ้ยอันนี้น่ารัก อุ้ย อุ้ยให้เยอะอะให้เยอะให้เยอะมาก และต่อไปจะเป็นอันนี้ ว้ายแม่จ๋า จะเป็นสติกเกอร์หนุ่มๆโอ้โหไม่ไหวโอ้โห หุย เนี่ยมัน
จะเป็นสติกเกอร์ของหนุ่มๆ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย อุ๊ย อุ๊ยน่ารัก อุ๊ยมีเยอะด้วยอ่ะ มันแกะได้ด้วยนะ
What? Deco book ไฟอ่อนไม่ไหว ให้ฉันถ่ายเสร็จก่อนได้ไหม มันจะเป็นเหมือนให้เราฉีกเอาไปแปะทุกคน เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เหมือนให้เราฉีกได้เพราะมันมีแค่ด้านเดียว มีแค่หน้าเดียว <gasps> ผู้ชายจะน่ารักมาก เนี่ย โอ้ยเดียยองหล่อมาก พี่โฮปนะคะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย เหมือนให้เราแบบ ให้เราฉีกเอาอะให้เราแบบตัดเอา แล้วก็เอาไปแปะที่แบบสมุดโน้ต สมุดไดอารี่ของเราอะไรเงี้ยค่ะ จบไปจ้า อุ้ยได้ของเยอะเด้อว่าไป อุ้ยอันนี้มีกุญแจกรุบกริบ นี่อันนี้น่าจะเป็นสมุดโน้ต เห็นไหมโน้ตบุ๊ก เป็นสมุด อันนี้เป็นสมุด มีกุญแจด้วย เนี่ย <laughs> น่ารักเนาะ อ้าว ข้างในก็
เนี่ยให้เราสามารถเขียนให้เราแบบเนี่ยฉีกจากในเนี้ยในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสติ๊กเกอร์ที่เขาให้มาแปะได้เลยเนี่ยมันก็จะมีอุ๊ยเนื้อกระดาษดีนะ เนี่ยมันก็จะมีให้เขียนอย่างเงี้ยด้วย
แล้วแบบอารมณ์แบบความลงความลับ ก็ ใส่กุญแจเขียนเสร็จ ล็อกค่ะ ล็อกปิด จบแล้วกับ Deco Kit นะจ๊ะ ต่อไป แน่นอนว่าต้องรอแกะอัลบั้ม Proof นะคะ ซึ่ง Pre-order ไปแล้วยังไม่มา ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย